ชนีกรนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะ ขออนุญาต นำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านอธิบดีนะคะ คือจะขออนุญาตเสนอข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนโซนนิ่งนะคะ ในส่วนของ การวางผังและโซนนิ่งในรูปแบบที่กรมโยธาธิการและผังเมืองวางอาจจะเป็นอยู่ในรูปแบบเดิม หรือว่าที่เราเรียกว่า conventional planning and zoning นะคะ ส่วน ในปัจจุบันนี้นานาชาตินะคะก็มีการนำแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการวางผังและการออกแบบตามเกณฑ์ของ FBC หรือว่า Form Based Code มาใช้แล้วนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปแบบเก่าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการใช้หลักการวางผังเมืองแบบแบ่งแยกโซน แล้วก็การมุ่งเน้นไปที่การรองรับการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ส่วนรูปแบบใหม่เขาจะเป็นเรื่องของการเน้นการใช้ที่ดินแบบผสมผสานการเดินการพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้มีความกระชับขึ้นค่ะ รูปแบบเก่าอาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่โซนนิ่งเพียงกิจกรรมเดียว แต่รูปแบบใหม่เรามองอยู่บนพื้นฐานของหลักการในการจัดการเชิงพื้นที่ที่สามารถระบุแล้วก็เสริมสร้างลำดับชั้นของเมืองได้นะคะ ในรูปแบบเก่าเราใช้กิจกรรมบนพื้นที่หลักเพียงอย่างเดียว แต่รูปแบบใหม่มีการกำหนดรูปแบบทางกายภาพของกิจกรรมหลัก แล้วก็กิจกรรมรองภายในพื้นที่ที่ต้องการนะคะ รูปแบบเก่าเราเป็นเรื่องของการรองรับการพัฒนาพื้นที่ตามข้อเสนอเฉพาะบุคคล แต่รูปใหม่แบบใหม่เรามีการสร้างวิสัยทัศน์ของชุมชนเชิงรุกค่ะ รูปแบบเก่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นเรื่องของกฎระเบียบที่กำหนดควบคุมเฉพาะสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็โดยที่ไม่สามารถที่จะวัดค่าความหนาแน่นของอาคารและพื้นที่อาคารต่อพื้นที่ว่างได้ แต่รูปแบบใหม่มีกฎระเบียบที่กำหนดและอธิบายสิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นระยะต่ำสุดสูงสุดและความสูงของอาคารนะคะ ข้อสุดท้ายคือรูปแบบเก่าอาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมเฉพาะการสร้างอาคารเพียงอย่างเดียว แต่รูปแบบใหม่เราควบคุมการสร้างสถานที่ด้วย เป็นไปได้ไหมคะที่ประเทศไทยจะนำแนวคิดการวางผังและการออกแบบตามเกณฑ์รูปแบบใหม่ที่นานาชาตินำมาใช้ในตอนนี้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน
เชิญท่านอธิบดีครับ